สวัสดีครับ quest Carnival นะครับ ก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่น่าเสียดายครับ กิจกรรมนี้ครับ รู้สึกว่ามันจะแปลกๆเมื่อก่อนจริงๆ quest ที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ สามารถทำต่อได้แต่ตอนนี้ครับ ดูครับ ไม่มีให้ทำครับ โคตรเสียดายเลยครับ เสียดายน่าจะทำให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานครับ คนนึกว่าวันนี้ก็จะทำได้อีกครับ แต่ว่าสรุปทำไม่ได้ครับ แต่ว่า สำหรับใครนะครับทำได้ ทำ quest ได้ประมาณ 30-40 นะครับ แนะนำครับให้เหลือประมาณสัก quest 2 quest ครับไม่เป็นไรครับ ใช้ tix ซื้อได้ กดที่เสร็จสิ้นนะครับ ใช้ ticket ในการจ่ายนะครับ แล้วก็รับเป็นเศษหมีแพนด้าครับ โคตรเสียดายเลยครับ จริงๆน่าจะทำเมื่อวาน จะได้เสีย ticket น้อยๆครับ เสียดายมาก แต่ว่าจำใจครับ จำใจต้องเอาอีก ID น่าจะไม่ได้เอาครับ ไปดูครับว่ามีตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ ตอนนี้มี 29 ชิ้นนะครับ ก็ขาดอีก 11 ชิ้นนะครับ ก็ครบเป็นตัวแล้วครับ ตัวแพนด้านะครับ skill ค่อนข้างดีครับสำหรับ Battle หรือ Rank นะครับ นี่ครับลดความเสียหายที่ได้รับ 60% นะครับ และเพิ่มความเสียหายธาตุของตัวเอง 30% นะครับ ค่อนข้างดีมากนะครับ สามารถลงดันได้ด้วยนะครับนี่ครับ เพิ่มความเสียหายของธาตุนะครับ ตั้ง 30% ครับ ทั้งแบท ทั้งดันก็โอเคครับ นี่ครับ เมื่อได้รับความเสียหายมีโอกาส ที่จะได้รับ 10 แต้มของ ความแกร่งและเพิ่มความเสียหายของตัวเอง 15% ครับ น่าจะได้ความโกรธ 10 แต้มนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเสียหายนะครับ 15% นะครับ อยากได้มากเลย แต่คงต้องรอแล้วครับ เพราะเราเป็นสายฟรี ที่เติมน้อย คิดดูเองครับ ไม่รู้จะเอาเพชรไปใช้อะไรครับ 888 เพชร ก็ดูกันเองครับ ไม่มีให้ใช้เลยครับแบบเพชร โคตรเลยครับ เสียดาย ticket มากครับ ไม่เป็นไร ถือว่าเติมเอา VP แล้วกัน อีก 1,300 ticket นะครับ ก็จะได้เป็น VP 7 แล้วนะครับ จะได้เป็น V7 แต่ก็เติมเรื่อยๆครับ เดือนละ100 บาทนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ